หลังจากครบหนึ่งชั่วโมง พวกนางก็กลับไป และข้าก็ได้เริ่มฝึกฝนอีกครั้ง ถ้าข้าเปลี่ยนเวลาหนึ่งชั่วโมงในการฝึกฝนให้เป็นการทำกำไร มันก็คงจะดีอยู่ไม่น้อยเลย นี่มันก็ดึกมากแล้ว ทำไมจื่อรัวเหยียนถึงได้มาที่นี่กัน
องค์ชายคงสงสัยสินะ ทำไมข้าถึงมาที่นี่ ข้าเราเข้าไปในห้องกันดีกว่า พวกเจ้ากลับกันไปก่อนได้เลย
การมาของนางคงจะไม่ทำให้คนตกใจกันหรอกนะ
ทำไมที่นี่ถึงมีเหงื่อเต็มไปหมดเลยล่ะ ถ้าเป็นคนอื่นเข้ามาเห็น เขาคงคิดว่าเจ้ากำลังเล่นสนุกอยู่แน่ๆ ทำไมเจ้าถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ
อะแฮม ข้าแค่กำลังออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกของตัวเองเท่านั้น ไม่มีเรื่องอย่างว่าแน่นอน
วันนี้ข้ามีเวลาให้กับเจ้าแล้ว และข้าก็จะอยู่กับเจ้าทั้งคืน
หืม วันนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมจื่อโรเหยียนถึงได้ยั่วยวนข้าแบบนี้
มัวทำอะไรอยู่ มันนอนกันได้แล้ว น่ารักจริงๆ เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องของคนภายนอกไปหรอกนะ ข้าจะมานอนกับเจ้าบ่อยๆแล้วกัน ที่เจ้าเป็นแบบนี้ เพราะข้าทำให้เจ้าอึดอัดใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก ข้าเคยนอนเตียงเดียวกับผู้หญิงมาแล้ว แต่ข้าก็แค่รู้สึกประหม่าเท่านั้น พ่อบุญธรรมของข้าเคยสอนข้าตั้งแต่เด็กว่า ผู้หญิงมีสัมผัสที่เร็วกว่าผู้ชายมากๆ
ครั้งที่สองคงจะเป็นข้าสินะ แล้วใครเป็นครั้งแรกกัน
ครั้งแรกก็ตอนที่ข้าอยู่ซินเจียง และเจ้าแอบมานอนกับข้ายังไงล่ะ
เฮ้ย ครั้งแรกและครั้งที่สองของข้าก็เกิดขึ้นกับเจ้าเช่นกัน
ที่ข้าพูดไปเมื่อกี้อาจจะทำให้เจ้าเข้าใจผิด
เจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงต้องไปที่นั่นกัน ถ้าเจ้าไม่อยากรู้ ข้าก็จะไม่พูด
ไม่รู้สิ
ฮึ
ก่อนที่ข้าจะถูกอัญเชิญมาที่นี่ ข้าเคยอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ข้าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน เพราะข้าอยู่คนเดียว ฉันเป็นคนที่มีพรสวรรค์และความแข็งแกร่ง แต่กลับไม่มีใครสามารถเป็นคู่หูของฉันได้ เลยทำให้ฉันต้องทำงานคนเดียวตลอดเลย เมื่อฉันมายังโลกนี้ มันก็ทำให้ฉันรู้สึกเหงามากกว่าเดิมไปอีก
คนเดียว ก็ใช่ ทำไมข้าไม่
ถึงแม้ว่าข้าจะอธิบายอะไรไม่ได้ก็เถอะ แต่เราสองคนก็เป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่ในอีกแง่หนึ่ง ข้าก็อยากมีครอบครัวกับเขาบ้างสักครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเป็นเจ้า ข้าคิดว่าอย่างน้อยที่สุด เราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป ถึงแม้ว่าข้าจะช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ก็ตาม แต่ข้าจะไปกับเจ้าเพื่อเผชิญกับพวกเขา
งั้นเรามาทำความรู้จักกันอีกสักครั้ง ข้าชื่อจื่อรัวเหยียน
ข้าชื่อเสี่ยวเทียน ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน Description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ